สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พบกับอภิชาพาชมอีกแล้วนะคะ
ค่ะ
วันนี้อยู่ที่จังหวัดลพบุรี
ค่ะ อ่า ตำบลห้วยขุนรามนะคะอำเภอพัฒนานิคม
ค่ะอำเภอ ค่ะ คุณรัชนิกร
ค่ะ
หลังนี้ก็ประมาณ แปดเก้า เดือน
ค่ะ
อันนี้ไม่รวมเซ็นสัญญานะคะ เพราะเริ่มตั้งแต่ยกเสา เพราะว่าเซ็นสัญญาก็ประมาณปลายปีที่แล้ว
ใช่ เดือนพฤศจิกาปลายปี
ค่ะ
แต่ลูกค้ามายกเสา
ยก
เอกเสาโทช่วงต้นต้นอ่าปีค่ะ
มกรา ใช่ค่ะ ก็ถือว่าไวเลย เพราะว่าหลังนี้มีในในส่วนของหลังบ้านขึ้นมาด้วยนะคะ
ใช่ มีส่วนตัวเติมหลังบ้านและพื้นที่ใช้สอยก็เยอะนะคะ
ใช่ค่ะ นี่ก็จะเป็นบ้านยกพื้น
ค่ะ บ้านยกพื้นตรงนี้ก็บันไดอยู่ที่ห้าขั้นนะคะหลังนี้น่าจะเมตรยี่สิบค่ะ
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวก็บอกว่าแถวเนี้ย ถ้าขับรถไปนะหน้างานใกล้กันมากที่
ใกล้อยู่ที่ที่ติดติดติดกันเลย เมื่อวานพี่ก็มาเซ็นสัญญาสองหลังสระบุรี
ใช่ ค่ะ
ตอนนี้พื้นที่สระบุรีของเราเยอะมากค่ะ
ใช่ค่ะ ถ้าขับไปเนี่ย ตรงนี้จะเป็นเขตติดต่อสระบุรี เอ่อลพบุรีนะคะ
ค่ะ
ขับไปก็จะเป็นหน้างานคุณไปลี่ แล้วก็จะมีของคุณประสิทธิ์ที่กำลังสร้างอยู่ด้วยนะคะ
ค่ะ
ถ้าลูกค้าอยากดูหน้างานก็สามารถติดต่อเรามาได้เลย มาดูหลังนี้ก็ได้
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะขออนุญาตเจ้าของบ้านก่อนนะคะ หรือจะดูที่กำลังก่อสร้างก็ได้เช่นกันนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะของเราสามารถเข้าพื้นที่หน้างานดูได้เลยนะคะ แล้วก็สามารถพูดคุยกับเจ้าของบ้านได้เลย
ค่ะ
เจ้าของบ้านจะ confirm เราค่ะว่า
ใช่
งานเราโอเคไหม งานเราดี
ค่ะ
มีปัญหาอะไรไหม เจ้าของบ้านจะเป็นคนบอกลูกค้าได้ทุกเรื่องเลยนะคะ
ใช่ ค่ะ เพราะว่าลูกค้าจะต้องเจอเองมาหมดทุกขั้นตอนอยู่แล้วนะคะ
ใช่
แล้วอีกอย่างคือเรามั่นใจเลยคือสามแบบให้ลูกค้ามาดูมาคุยกับเจ้าของบ้านได้เลยนะคะ
ค่ะ ของเราท้า ใช่ค่ะ
เพราะว่าถ้าไม่ดีลูกค้าต้องบอกว่าไม่ดีอยู่แล้วนะคะ
ของเราบอกต่อด้วยลูกค้าบางทีบอกต่อ เมื่อวานลูกค้าไปที่ อ่า บ้านคุณอเดช
ค่ะ
ที่นครปฐมบอกไม่ต้องไม่ต้องดูอะไรเลยงานเขางานเขาออกมาโอเค
ค่ะ
ผลงานดีอยู่แล้ว แทบจะไม่ต้องบอกกับลูกค้าใหม่เลยว่างานเราเป็นยังไงเพราะเห็นแค่แค่เห็นงานก็คือรู้เลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ เห็นไหมคะ เรามั่นใจในผลเราผลงานของเรามากๆเลยถึงกล้าให้ลูกค้าไปดูด้วยตัวเองเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นงานเริ่มตั้งแต่งานโครงสร้างงานก่องานกระเบื้องหรืองานยันที่งานปิดไปแล้วเช่นกันนะคะ
ค่ะ ค่ะ แล้วก็ช่างของเราน่ารักทุกชุดด้วย
ใช่ เจ้าของบ้านชมแบบนี้ทุกหลังเลยนะคะ
ค่ะ
อีกอย่างหนึ่งช่างเราอ่ะจะไม่ได้เป็นชุดเดียวที่ทำทั้งหลังนะคะ
ใช่
โครงสร้างก็ชุดหนึ่งหลังคาชุดหนึ่งก่อฉาบชุดหนึ่งแล้วก็กระเบื้องชุดหนึ่งนะคะ
ค่ะ
เราจะแยกเพราะว่าเราเน้นเรื่องของการ เขาต้องเรียกว่าไงคะเอ่อชำนาญในแต่ละด้านด้วยนะคะ
ใช่เราดูแลลูกน้องเราดีด้วยนะคะ
ค่ะ
คือเงินเราจะออกทุกวันจันทร์เลยให้ช่าง
ค่ะ
ทุกวันจันทร์เราไม่มีการแบบ
เลื่อนไม่มี
ผิดเลื่อนเลย แล้วก็เราดูแลกันอย่างครอบครัวค่ะ มีอะไรพี่ก็จะประสานตรงกับช่างเลย
ใช่ค่ะ
ถ้ามีปัญหาหรือมีอะไรที่มันไม่โอเคพี่ก็ดิ่งตรงคุยกับช่างเลย
ค่ะ
ต้องปรับปรุงนะ ต้องแก้ไขนะ บางคนก็แบบ เออ เมื่อกี้มีช่างช่างชุดหนึ่งงานเทพื้นบอกว่า
ค่ะ
ใจทั้งใจผมให้เจ๊คนเดียวเลย คือซื่อสัตย์ไม่ไม่ลืมบุญคุณเลย เพราะมีอะไรเรามีหลังไมค์กับช่างตลอดนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ไม่ว่าจะเจ้าของไม่ว่าจะช่างหรือเจ้าของบ้านเราดูแลเต็มที่อยู่แล้วนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราพาทุกคนไปดูตัวบ้านกันค่ะ
ไปกันเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราก็จะมาดูภายในตัวบ้านกันไอ้ลูกค้ามีการเพิ่มเรื่องของอ่าราวสแตนเลสขึ้นมาด้วยนะคะ
ค่ะ อันนี้เป็นประตูนะคะเพื่อกัน
อันนี้ก็เพิ่มมาจากแบบเลยนะคะ
ใช่ อันนี้เพื่อกันสุนัขบ้างอะไรบ้างนะคะ
อยากจะทำเป็นเหล็กดำเราก็ทำให้ได้นะคะ ราคาก็จะถูกกว่าสแตนเลสลงมาอีกนะคะ
อันนี้มีส่วนต่างเพิ่มเติม
ค่ะ คืออันนี้จะไม่มีในแบบ
เพราะของเรา
อันนี้คือเพิ่มมาเลยนะคะ
ใช่
จะไม่มีในส่วนของหักคืนให้นะคะ
ค่ะ
ขึ้นมาแล้วก็เจอกับทางระเบียงนะคะ ในส่วนของระเบียงนี่จะมีขนาดเท่าไหร่คะ
ความกว้างของระเบียงนะคะ จะอยู่ที่ สี่ เมตรเลยนะคะ ตรงนี้
ค่ะ
แล้วก็กว้างจะอยู่ที่สามเมตรค่ะ
สามเมตรค่ะ
สามเมตร
ในส่วน ของเราตรงนี้ อันนี้ของเราก็มีเป็นเหล็กดำให้ แต่ว่าลูกค้ามีการเพิ่มนะคะ
ใช่
ม้านั่งเรามีให้เหมือนกันนะคะ เรื่องของการตกแต่งเสาหลังนี้ ลูกค้ามีการปรับเปลี่ยนเป็นการปูกระเบื้องนะคะ
ค่ะ เป็นการกระเบื้อง เอ่อ เป็นลายกระเบื้อง แล้ว แล้วก็เราก็ใส่คิ้วให้นะคะ ก็จะดูสวยอีกแบบหนึ่งแล้วก็โทนสีก็จะสีเดียวกับมานั่งแล้วก็บานประตูเลย
ค่ะ ค่ะ มานั่งใช่ ใช่ค่ะ ซึ่งปกติแล้วเราจะให้เป็นหินทรายแต่ว่าลูกค้าเนี่ยคุณแม่มีการอยากปรับเปลี่ยนนะคะซึ่งตอนแรกเราก็ปูหินทรายไปแล้ว
ค่ะ
แต่คุณแม่บอกว่าไม่ไม่โอเค อยากได้เป็นกระเบื้องมากกว่า อันนี้เราก็โอเค ก็มีหักในเรื่องของอ่าส่วนต่างอะไรให้เรียบร้อยนะคะ
ค่ะ ทำความสะอาดก็ง่ายนะคะกระเบื้องพูดถึงโอเคนะ
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าเลือก อ่า สีหรือว่าเป็นแบบลายลายร่องๆอะไรเงี้ยค่ะ
ลาย ค่ะ
ให้เข้ากับสีตัวบ้านเงี้ยก็ก็สวย เพราะว่ามันทำความสะอาดง่าย
ใช่ค่ะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับลูกค้า อันนี้ก็ถือว่าเป็นไอเดียให้อีกแบบหนึ่งเลยเผื่อลูกค้าคนไหนที่แบบไม่ชอบหินทรายจริงๆ อยากจะเป็นปูกระเบื้องเราก็ทำให้ได้เช่นกันนะคะ
ค่ะ แล้วก็มานั่งของเราก็จะมีให้ทั้งสองด้านเลยฝั่งนู้นด้วยนะคะ
ค่ะ อันนี้คือมีในแบบเลยนะคะ ไม่ได้เสียส่วนต่าง แต่ว่าเรื่องของลายกระเบื้องอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับลายณปัจจุบันอีกทีหนึ่งนะคะ
ใช่ ค่ะ
เพราะซึ่งปกติแล้วเราจะให้อยู่ที่เป็นสีดำ อันนี้ก็จะมีการปรับเปลี่ยนขึ้นมานิดหน่อยนะคะ
ค่ะ
อันนี้ขึ้นอยู่กับลูกค้าอีกทีหนึ่งค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เรื่องของมุกหน้าบ้าน
อ่า ของเราก็จะเป็นหยักแบบนี้หรือตรงก็ได้นะคะ
ค่ะ
ลูกค้าสามารถเลือกได้เป็นหยักเป็นตรงนะคะ
ค่ะ หรือว่าจะเป็นเหล็กดำก็ได้เช่นกัน อันนี้ไม่มีส่วนต่างเลย
ใช่ เราทำให้นะคะ ช่างก่อฉาบ
ใช่ค่ะ
คือบอกกับช่างก่อฉาบตั้งแต่แรกเลย แล้วช่างก่อฉาบก็จะเป็นคนทำเพราะมันต้องหล่อแล้วก็ใส่เหล็กนะคะทำเอ็นทับหลังขึ้นมาด้วย
ใช่ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็จะมีโฟร์แมนเคลียร์แบบอยู่แล้ว พี่โฟร์แมนเราก็คอยสอบถามอยู่แล้วว่าจะทำเป็นหยักเป็นตรงหรือว่าจะเป็นเหล็กดำอยู่แล้วนะคะแต่ถ้าแนะนำเลยเป็นหยักจะสวยสุด
ค่ะ
ถ้าเป็นเหล็กดำอาจจะมีปัญหาเรื่องของนกเกาะนิดนึงนะคะ
อ่า ใช่ค่ะ
อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวบ้านนะคะ
ประตู
อันนี้ประตูลูกค้าก็มีการซื้อมาเองนะคะ
เมื่อกี้พี่สอบถามมาแล้ว เขาบอกว่าเป็นไม้สะเดา แต่ลายมันก็เหมือน
อ่า
เหมือนไม้สักเลยเนาะ
ค่ะ
ลายเป็นไม้สะเดาราคาจะถูกกว่า อันนี้มาจากใต้
ค่ะ แต่ว่าส่วนใหญ่
ราคาห้าหมื่นกว่าบาท
แต่ส่วนใหญ่แล้วประตูเนี้ยเราจะไม่ได้มีการจัดซื้อให้ลูกค้านะคะ จะให้ลูกค้าเป็นคนจัดซื้อมาให้แล้วเราก็ติดตั้งให้นะคะ
ใช่ค่ะ
หรือว่าในร้านร้านประตูเนี่ยมีช่างมาติดตั้งให้เราก็ได้เช่นกันนะคะ
ค่ะ แล้วก็จะคืนเงินให้ห้าพันบาทแต่ส่วนใหญ่เราจะติดตั้งให้ก็ค่าติดตั้งเราเราเป็นคน
ค่ะ ใช่ค่ะ คือคืนให้ห้าพัน
นั่นค่ะ
บาทแล้วแถมไม่คิดค่าติดตั้งด้วยคือติดตั้งให้เลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เข้ามาก็เจอกับห้องโถงนะคะ ในส่วนห้องโถงนี่มีขนาดเท่าไหร่คะ
ความกว้างนะคะ ด้านนี้อยู่ที่หกเมตรเลยนะคะหกเมตร
ค่ะ
แล้วก็ลึกลึกจะอยู่ที่สี่เมตรนะคะ
ค่ะ นี่ก็จะมีการเพิ่มแผงโชว์ขึ้นมาด้วยเป็นการปูกระเบื้องนะคะ ในส่วนของส่วนต่างปูกระเบื้องเนี่ยแผงโชว์เนี่ยเราจะอยู่ที่ประมาณหมื่นหมื่นกว่าบาทสองหมื่น
หมื่นกว่าบาทค่ะ ไม่เกินไม่เกินหมื่นสองนะคะประมาณนี้
อ่าอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับลายกระเบื้องอีกทีนึงนะคะ
ใช่
แล้วก็เรื่องของการเล่นลูกเล่นอีกแบบหนึ่งด้วยนะคะ
ก็จะดูสวยนะคะ แผงโทรทัศน์
ใช่ค่ะแต่ลูกค้าคนไหนอยากสอบถามเรื่องราคาก่อนตัดสินใจทำก็สามารถสอบถามน้องเสมียนเราได้นะคะ และอย่างหน้าต่างบานกระทุ้งด้านหน้า
อันนี้
อันนี้มีในแบบหรือว่าลูกค้ามีการเพิ่มเติมคะ
อ่าเพิ่มเติมค่ะ ของเราก็เหมือนหักคืนให้บาน
ค่ะ
ได้สองบานลูกค้าจ่าย
ค่ะ
อ่า ช่องละเท่าไหร่นะเมตรตอนเนี้ยสามพันห้า
สามพันห้านะคะ
สามพันห้าร้อยบาท
อันนี้ไม่รวมราคามุ้งลวดนะคะ มุ้งลวดก็ตั้งหากอีกทีหนึ่งค่ะ
ใช่ค่ะ มุ้งลวดกระบาทละเจ็ดร้อยนะคะ
ค่ะ อันนี้คือต่อบาน ถ้าอย่างอันนี้
ก็พันสี่ค่ะ
ชั้นสี่นะคะ อันนี้จะไม่ได้บานแบบว่าอย่างนั้นอันนี้คือเรียกว่าสองบาน
แต่ ใช่แต่กระจกอ่ะของเรามีให้แบบนี้อยู่แล้วกระจกคือของเรานะคะ
ค่ะ
อืมบานเลื่อนเป็นกระจกบานเลื่อนนะคะ
ค่ะ เรามีให้แบบนี้เลย แต่ถ้าลูกค้าอยากเพิ่มขนาด หรือว่าเพิ่มช่องแสงอะไรสามารถพูดกับพี่โฟร์แมนเราได้นะคะ แต่เราก็จะแจ้งส่วนต่างให้ณหน้างานตรงนั้นเลยนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูห้องนอนกันนะคะ
ห้องนอนอยู่ฝั่งนี้นะคะ
ห้องนอนห้องแรกก็จะมีห้องน้ำในตัวด้วยนะคะ
บานประตูของเราเป็น ยู พี วี ซี เคลือบ
ค่ะ
เมลานินนะคะ
ละมีนค่ะ จะเรียกยากนิดนึงนะคะ หรือเรียกง่ายๆว่าประตูสำเร็จอันนี้น้องมีกระซิบมานะคะ อาจจะได้ยินเสียงแผ่วๆในหลังไมค์นะคะ อันนี้ส่วนห้องน้ำห้องนี้มีขนาดเท่าไหร่คะ
ความกว้างนะคะจะอยู่ที่สามเมตรห้าสิบแล้วก็ลึกอยู่ที่สี่เมตรค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ไม่รวมห้องน้ำในตัวนะคะ ห้องน้ำในตัวก็จะอยู่ที่เมตรห้าสิบแล้วก็อ่ะลึกอยู่ที่สองเมตรห้าสิบ
ค่ะ ค่ะ แล้วก็เรื่องของการตกแต่งห้องนี้อาจจะไม่เหมือนกับที่เราเคยเห็นมา เดี๋ยวเราเข้าไปดูอีกทีที่หลังนะคะ ในส่วนของกระเบื้องพื้นลูกค้าก็เลือกเป็นลายหินอ่อน คือเลือกเป็นลายเดียวกับห้องโถงเลย แต่อันนี้จะมีส่วนต่างนะคะ
ค่ะ ส่วนต่างกระเบื้องพื้นทั้งหลังอยู่ประมาณ
หมื่นกว่าบาท
หมื่นกว่าบาทไม่แพงเลยเนี่ยน้องเขาเลือกเป็นเป็นน้องที่ดูแลงานกระเบื้องงานตกแต่งของเรานะคะ
ก็ถือใช่ ค่ะ
วันนี้เป็น
เป็นตากล้องใช่ค่ะ
มือมือกล้องเป็นตากล้อง ใช้ได้ทุกอย่างนะเสมียนเราอะ
ค่ะ
ให้ทำอะไรก็ทำ
ค่ะ ในส่วนของเรื่องกระเบื้องลายพื้นเนี่ยน้องเสมือนเราก็จะเป็นคนแนะนำอย่างถ้าหลังไหนน้องเมย์ดูแลก็น้องเมย์จะเป็นคนแนะนำนะคะ
ค่ะ
อย่างเช่นในห้องน้ำก็เช่นกันนะคะ น้องเมย์ก็จะเป็นคนพาลูกค้าไปเลือกลายที่ร้านแล้วก็ออกแบบ สาม ดี ให้นะคะ
ค่ะ อย่างห้องน้ำเนี่ยเมตรห้าสิบเนี่ยคือเราสามารถพิงได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
พิงได้ อาจจะดูลูกค้าบางคนถ้าถ้าเป็นชาวต่างชาติก็จะแคบนิดนึง
อ่าใช่ค่ะ
ก็ขอแนะนำให้เป็นสองเมตรหรือสองเมตรห้าสิบนะคะ
ค่ะ
อันนี้ก็คือสองเมตรห้าสิบแล้วก็สองเมตรห้าสิบ
ค่ะ ในการตกแต่งก็อาจจะไม่เหมือนหลังอื่นๆนะคะ แล้วก็อันนี้ลูกค้าเลือกที่จะไม่เอาแผงกั้น
ค่ะ
ก็ได้เช่นกันนะคะ เพราะว่าถ้าอย่างเป็นแผงกั้นอะลูกพี่ติ๊กก็จะแนะนำเป็นก่อครึ่งหนึ่งกระจกครึ่งหนึ่งเพราะไม่งั้นอะถ้าเป็นก่อทั้งหมดอะอาจจะทำให้ดูแคบลงนะคะ
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าเป็นไอเดียแบบไม่มีเลยก็ทำให้ดูโล่งไปอีกแบบหนึ่งนะคะ
ค่ะ ลูกค้าก็กลัวแคบอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าเกิดว่าไม่มีแผงกั้นก็จะดูโล่งไปนิดนึง
อ่าค่ะ ค่ะ อย่างแค่ทางหลังอันนี้เราก็มีทำให้นะคะ
ค่ะทำให้แบบนี้เลย แล้วก็สุขภัณฑ์ตอนนี้เราให้ตัวนี้แล้วนะคะ
ค่ะ
เป็นชิ้นเดียวนะคะ แล้วก็อ่างตัวนี้ของเรา ก็กระจกเรามีให้หมดเลยนะคะ แล้วก็สายชำระเราแผ่นผ้าค่ะแล้วก็ทำ
ค่ะ เรามีให้ครบเลย
แล้วทำกล่องสวยๆให้ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ อย่างช่องบ็อกซ์นี้เราก็ทำให้
ค่ะ
ถ้าอยากเพิ่มก็แจ้งช่างหน้างานอีกทีนึงได้นะคะ บางทีอาจจะคิดส่วนต่างมาแต่เวลาปิดงานมาอาจจะไม่ได้คิดก็ได้นะคะ
ค่ะ
อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับหน้างานอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูห้องนอนห้องถัดไปนะคะ สีหลังนี้ก็เลือกเป็นสีควันบุหรี่ทั้งหลังเลย ก็มองมาก็จะดูสบายตามากเลยนะคะ อย่างสีประตูกับสีบัวพี่ติ๊กเข้ามาแล้วบอกว่าสวยมาก เพราะว่ามันเข้ากันเลยนะคะ
ใช่ บานประตูกับบัวจะสีคล้ายๆกันโทนเดียวกัน
ใช่แต่สีบัวเราก็มีให้เลือกนะคะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับลูกค้าอีกทีหนึ่ง ในส่วนห้องนอนที่สองมีขนาดเท่าไหร่คะ
สามเมตรห้าสิบคูณสามเมตรห้าสิบ
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าต่างบานเลื่อนแล้วก็ให้เช่นกันให้ทุกห้องนะคะ แต่ว่าบางทีลูกค้าอาจจะเห็นว่าบางห้องอาจจะเป็นสองบาน
ค่ะ
บางห้องอาจจะเป็นสี่บานกว้างๆ
ค่ะ
อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับขนาดอีกทีหนึ่ง
ลูกค้า ลูกค้าเพราะเราให้เราให้ตัวนี้เลยนะคะหรือไม่ก็บานคู่เราก็ให้
ค่ะ
คือไม่ไม่ไม่มีการเสียส่วนต่างค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็จะสูงเมตรสิบนะคะกว้างสองเมตรสี่เลยตัวนี้
ค่ะ แล้วก็อย่างตัวไฟดาวไลท์เราก็มีให้ทุกห้องนอนอยู่ที่สี่ดวงนะคะ แล้วก็มีเบเกอร์แอร์ให้ทุกห้องนอนเลย
ใช่ดังนี้ลูกค้าก็ติดแอร์แล้ว
ใช่ค่ะ แต่ถ้าอย่างหลังไหนแบบว่ายังไม่ติดแอร์เราก็มีทิ้งสายไฟไว้ให้แล้ว คือสามารถให้ช่างไฟช่างแอร์ขึ้นไปบนฝ้าได้เลย เราถ้าขึ้นไปก็จะเห็นเลยนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูห้องนอนห้องถัดไปนะคะ อันนี้ห้องถัดไปก็จะอยู่ข้างๆกันนะคะ
หลังนี้ก็มีสามห้องนอนเนาะ
ใช่ค่ะ
ห้องนี้เย็นนะ
ในส่วนห้องนี้จะมีขนาดเท่าไหร่คะ
ความกว้างนะคะจะอยู่ที่สามเมตรคูณสามเมตรค่ะ
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นขนาดเหมือนเท่ากับห้องที่แล้วเลย จะมีห้องแรกที่ใหญ่กว่ากว่านะคะ
ค่ะ ค่ะ
ในส่วนของกระเบื้องพื้นลูกค้าอย่างที่บอกเลยว่าเลือกเป็นลายเดียวกันทั้งหลังก็จะทำให้บ้านดูกว้างขึ้นไปเลย
ใช่ ใช่ค่ะ ดูสะอาดด้วยดูโล่งนะคะ
ใช่ค่ะ บวกกับตัวสีบ้านไม่ได้เล่นลูกเล่นเยอะ คือใช้สีเดียวเป็นสีควันบุหรี่ก็ทำให้บ้านดูสบายตาขึ้นด้วยนะคะ
ค่ะ ใช่ ค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำกันนะคะ
ห้องครัวแล้วก็ห้องน้ำ
อ่าขอดูห้องน้ำก่อนได้ไหม
ห้องน้ำ
เพราะเดี๋ยวดูห้องครัวแล้วเพราะว่าเราต้องไปดูในส่วนต่อเติมห้องหลังนะคะ
จะตีกันแล้วจะตีกันแล้ว อันนี้ไฟ
แต่ตู้เซซี่คัทเรามีให้แบบนี้เลยนะคะ
อ่า ค่ะสิบสอง ลูกนะคะ ลูกค้าถามพี่มา อ่ะ สิบสอง ลูกของเรามี สิบสอง ลูก ก็จะแบ่งล็อกไว้ให้เลยนะคะ
ค่ะ
อืม
แต่ถ้าลูกค้าอยากเพิ่มก็สามารถแจ้งกับช่างไฟเราได้เช่นกันนะคะแต่อยากจะให้แจ้งตั้งแต่นะตอนผ่ารอบแรกจะดีที่สุดนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าช่างไฟเราจะมีการทิ้งสายทิ้งอะไรไว้ด้วยนะคะ
ใช่ ค่ะ
เดี๋ยวไปดูห้องน้ำกันนะคะ
ในห้องน้ำรวม อ่า บานประตูของเราเป็น ยู พี วี ซี วงกบเป็น ยู พี วี ซี นะคะบานเราใช้ยี่ห้อกรีนนะคะแข็งแรงทนทานค่ะ
ค่ะ ค่ะ อันนี้จะเป็นตัวที่เราให้จะไม่ได้สีต่างๆนะคะ เพราะอย่างบางหลังอ่ะจะมีที่เลือกแบบว่าเลือกสีด้วย อันนี้ถ้าเป็นสีสีอ่ะเราจะมีส่วนต่างขึ้นมานิดหน่อยนะคะ ในส่วนของห้องนี้จะมีขนาดเท่าไหร่คะ
ห้องนี้ก็อยู่ที่เมตรห้าสิบนะคะ แล้วก็สองเมตรห้าสิบเหมือนกัน
อ่าอันนี้จะเป็นไซส์ ถ้าเพิ่มเป็นสักสองเมตรคูณสองเมตรห้าสิบอาจจะใหญ่กว่านี้ดูดีกว่านี้นิดนึงนะคะ
ค่ะ
แต่ว่านี่ก็เป็นไซส์มาตรฐานทั่วไป
ค่ะ
เพราะยังไม่มีแผงกั้นอะเวลาล้มมันก็ยังพิงกับผนังได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ การตกแต่งก็คล้ายๆกันเลย
ใน ใช่ค่ะ ในตัวของเอ่อพื้นเปียกพื้นแห้งแล้วก็มีการแยก step ให้นะคะ
ค่ะ
อันนี้ก็จะลด step ขึ้นไปนิดนึงลงไปนิดนึง
ก็อยู่ประมาณ สามถึงห้า เซนค่ะ
ค่ะ เรื่องของการวางสุขภัณฑ์เนี่ยเราขึ้นอยู่กับหน้างานอีกทีนึงด้วยนะคะ
ค่ะถ้าวางให้สวยเลยก็ต้องแบบนี้เลย
ค่ะ
มีอ่างนะคะ ชักโครกแล้วก็ฝักบัวอยู่ข้างหลังสุดอาบน้ำค่ะ
ค่ะ พอไม่มีแผงกั้นมันก็จะดูโล่งแบบ
ใช่
โล่งนิดนึงนะคะ ต่อไปก็จะเป็นห้องครัวนะคะ ในส่วนของประตูห้องครัวลูกค้าไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนนะคะ เป็นอันที่เราให้เลย คือแบบเดียวกับห้องนอน
ใช่
แต่ว่าเราจะมีลายมีสีให้เลือกเพื่อให้ลูกค้าแบบมีตัวเลือกในการแยกแบ่งโซนระหว่างห้องนอนกับห้องครัวนะคะ
ค่ะ
ในส่วนของห้องครัวนี่มีขนาดเท่าไหร่คะ
ห้องครัวนะคะ ก็จะอยู่ที่สามเมตรคูณสามเมตรค่ะ
ค่ะ เราก็จะมีเคาน์เตอร์แบบนี้ให้เลยอยู่ที่ห้าเมตรเป็นรูปตัว L นะคะ
ค่ะ ตู้ของเรามีให้ ตอนนี้เรามีให้สามชุดแล้วนะคะอ่า
สามใช่ค่ะ อันนี้เป็นราคาเดิมเพราะลูกค้าหลังเนี้ยได้ราคาเดิมอยู่ก็เลยจะได้ที่สองชุดนะคะอย่างช่องวางของตรงนี้
ค่ะ
อันนี้เราก็ทำให้นะคะ
ใหญ่ๆเลยค่ะ
อันนี้ขึ้นอยู่กับลูกค้าอีกทีหนึ่งนะคะ ว่าอยากให้เราทำเอาไว้ให้ตรงไหนนะคะ สามารถแจ้งกับช่างหน้างานได้
ข้างล่างเราก็มีการปูกระเบื้องให้เรียบร้อยแบบนี้นะคะ
ค่ะ แต่ถ้าอย่างผนังลูกค้าอยากกระปูก็ได้ แต่ว่าเราจะมีเสียส่วนต่างนะคะ
ค่ะ ถ้าพื้นเสมออะลูกค้าสามารถบอกได้นะคะ ที่เห็นว่าของเราบางทีลึกลงไปค่ะ
ค่ะ
ก็คือเท่ากับพื้นนี้
ค่ะ
บางทีก็จะเสมอกับบานเคาน์เตอร์เลยนะคะ
เสมอ อันนี้ลูกค้าก็สามารถ
บอก
สอบถาม ถ้าสมมติลูกค้าคนไหนที่อยู่ต่างประเทศอยู่ต่างจังหวัดก็สามารถสอบถามกับเราได้ เราก็จะแจ้งกับทางช่างหน้างานให้ทำนะคะ
ค่ะบอกช่างหน้างานเราได้เลย ปูกระเบื้องเราปูให้สองผนังนะคะ
ค่ะ
อย่างนี้เลย
อย่างหัวครัวห้องนี้เหมือนจะไม่มีส่วนต่างเรื่องของกระเบื้องเลยนะคะ อันนี้เป็นแบบที่เราให้เลยนะคะ ทั้งพื้นทั้งผนังเลย
ใช่ ค่ะ
ตัวโมเสสที่มีการตกแต่งรอบนี้เราก็ตกแต่งให้เช่นกันนะคะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูครัวไทยกันนะคะ
ครัวไทยอันนี้ลูกค้าเพิ่มเติมขึ้นมานะคะ
ประตูออกทางหลังบ้านนี่มีส่วนต่างไหมคะเนี่ย
ไม่มีค่ะ
ไม่มีค่ะ แต่ถ้าเป็นออกทางหลังบ้านที่ต้องออกไปข้างนอกอีกทีเนี่ยเราจะเป็นให้เป็นสีขาวนะคะ
ใช่
ในส่วนของครัวไทยนี่จะมีขนาดเท่าไหร่คะ
ความลึกนะคะอยู่ที่สองเมตรห้าสิบนะคะแล้วก็ยาวไปด้านด้านนู้นเลยอยู่ที่อ่าหกเมตรค่ะ
ค่ะ ค่ะแต่ก็
แล้วจะมีส่วนของซักล้างขึ้นมาอีกก็คือข้างหลังบ้านนี่คือเท่าตัวหน้าบ้านเลย
ใช่ ค่ะ อันนี้ก็จะมีการทำบันไดลงมาให้ด้วยนะคะสามขั้นลูกค้าก็มีการเพิ่มราวจับเป็นสแตนเลสนะคะ
ค่ะ
อันนี้อยากพี่ติ๊กอยากโชว์อันนี้มากเลยไม้ระแนง
อ่าใช่ลูกค้าบางคนนะคะก็เมื่อก่อนนี้ล็อกล็อกไว้เดี๋ยว
<laughs> ปกติจะเป็นไม้ระแนงที่แบบเป็นช่องๆเลย แต่อันนี้ลูกค้าอยากได้แบบว่าเปิดปิดได้นะคะ
อ่า อันนี้ก็คือจะเปิดนะคะให้ลมออก
ค่ะ
ให้อ่าให้แล้วก็ปิดนี่อย่างนี้เลย
อันนี้ก็เป็นไอเดีย อันนี้เหมือนจะเป็นหลังแรกเลยที่แบบว่าลูกค้าเสนอไอเดียนี้ขึ้นมานะคะช่างเราก็ทำให้ได้
ค่ะ ก็
แต่ว่าจะมีส่วนต่าง
ก็มี ตอนนี้ก็มีบ้านคุณนวรัตน์ที่หนองปิงนะคะก็จะทำแบบนี้เหมือนกันแบบเอาแบบเปิดได้ปิดได้นะคะ
ค่ะ เขาเปิดปิดได้ค่ะ
นี่ปิดได้
ขอแค่ลูกค้าบอกมานะคะ เราก็ทำให้ได้นะคะ แต่ว่าอาจจะมีส่วนต่างขึ้นมานิดหน่อยนะคะ
ค่ะ
แต่เราก็จะแจ้งราคากับลูกค้าอยู่แล้วนะคะ อันนี้ก็เผื่อเป็นไอเดียลูกค้าหลังหน้าที่แบบว่าเผื่อแบบว่ามี
อยากทำครัวไทยให้กลิ่นระบายออกไปได้บ้างแล้วก็ปิดด้วยนะคะ
งานในการอ่าค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ เพราะปกติแล้วเราจะเจอแบบว่าเป็นไม้ระแนงเป็นช่องก็จริงแต่ว่าไม่ได้ปิดได้นะคะอันนี้ก็จะเป็นไอเดียให้อีกแบบหนึ่ง
ใช่
เดี๋ยวเราพาทุกคนไปดูรอบนอกแล้วก็ดูโซนซักล้างทีเดียวเลยไหมคะ
ค่ะอันนี้ก็จะมีประตูออกสองด้านเลย
ค่ะ ค่ะ เพราะว่าอันนี้ต้องออกโซนซักล้างด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะอันนู้นก็เป็นโรงรถ
ค่ะ ซักล้างนี่ราคาเราคือรวมปูกระเบื้องด้วยแต่ว่าเราจะแจ้งราคาที่หลังนะคะ
ค่ะ
ในส่วนของซักล้างนี่จะมีขนาดไหนคะ
ขนาดอยู่ที่สามเมตรห้าสิบคูณสองเมตรห้าสิบค่ะ
ค่ะ อันนี้เราก็จะมีการทำฝ้าให้ด้วยแล้วก็มีไฟให้ด้วยนะคะ
ค่ะ
อย่างตัวก๊อกน้ำถ้าลูกค้ารู้จุดว่าจะเอาเครื่องซักผ้าไว้ตรงไหนก็สามารถแจ้งกับช่างเราได้นะคะ
ค่ะเราจะวางระบบไปเลยท่อน้ำทิ้งด้วยท่อน้ำดีด้วยนะคะไว้ตรงนี้เลยแล้วก็ปลั๊กไว้ด้วย
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ถ้าลูกค้าทราบก็สามารถแจ้งกับเราได้ค่ะ เราจะได้ทำให้ถูกนะ หรือไม่บางบ้านที่เป็นยกพื้นแล้วเอ่อจะเอาเครื่องซักผ้าไว้ในครัว
ค่ะ
ก็แจ้งกับเราได้แล้วก็ทิ้งไว้ให้ได้เช่นกันนะคะ ทั้งก๊อกทั้งปลั๊กเลยนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราพาทุกคนไปดูรอบๆตัวบ้านกันไหม
แล้วรอบตัวบ้าน
เลยค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราก็จะไปดูรอบๆตัวบ้านกันนะคะอย่างหลังนี้เหมือนมีการเทพื้นรอบบ้านเพิ่มขึ้นมานิดหน่อยด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ
อย่างหน้าบ้านนี่ก็เพิ่มมาประมาณ
เมตร อ่าห้าสิบค่ะของเราให้เมตรหนึ่งตัวบ้านเราจะไม่ติดกับ
ค่ะ
เทพื้นอ่ะเราจะไม่ติดกับผนังบ้านนะคะก็คือจะเว้นโฟมไว้
ค่ะ บางที บางหลังก็มีสงสัยว่าทำไมถึงไม่เทติดกับตัวบ้านนะคะเพราะว่าเราลดปัญหาเรื่องของการร้าวของการเทพื้น
ค่ะ
เพื่อจะไม่ให้ดึงตัวผนังบ้านมานะคะ
ใช่ ค่ะ
แต่ถามว่าบ้านทรุดไหมไม่ทรุดหรอกค่ะถ้าดึงมาแต่ว่าอ่ามันจะร้าว
ตัว ตัวคานนะคะ
ค่ะ
ที่เป็นงานฉาบอ่ะจะจะร้าวเฉยๆเราไม่อยากเคยให้แบบช่างไปสกัดจะแก้แยกอะไรอย่างงี้ค่ะ
อ่าใช่ค่ะ อ่าค่ะเพราะอย่างเรื่องการเทพื้นอะแตกร้าวเป็นเรื่องปกติที่เกิดขึ้นแน่นอนนะคะ
ก็เลย ใช่ค่ะ
แต่ว่าตอนนี้เราก็มีการอัดเหล็กเข้าไปเพื่อลดปัญหาด้วย
ใช่ พี่จะให้ช่างใส่เหล็กสองหุ่นวิ่งเลยค่ะ
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นห้อง service ที่เราให้นะคะ
อ่า ตรงนี้เป็นบานปิดนะคะ
ค่ะ
ค่ะ ช่องเ
แต่ถ้าลูกค้าอยากเปลี่ยนเป็นบานกระจกก็ได้เช่นกันนะคะ
ใช่ค่ะเราให้เหมือนกัน
แต่ว่าก็จะมีส่วนต่างขึ้นมานะคะ
อันนี้จะเป็นบ่อบำบัดยาวเลย จะมีทั้งถังแซกบ่อซึมนะคะ
ค่ะ
ห้องน้ำห้องนี้ก็จะมีถังแซกมีบ่อซึมค่ะ แล้วก็จะมีของอ่าห้องครัวด้วยนะคะบ่อซึมห้องครัวด้วย
ใช่ค่ะ
ก็คือ
เพราะว่าอันนี้จะเป็นห้องครัวสองห้องติดเลยนะคะ
ยาว รู้สึกว่าฝั่งนี้จะไม่มีงานเพิ่มของงานเทพื้นเลย
ค่ะ
เพราะเราเทปิดไปหมดเลยนะคะ
ใช่ค่ะ ซึ่งเราจะเห็นหลายๆหลังอยู่แล้ว อย่างหลังเนี้ยจะไม่ค่อยชัดเพราะว่าจะติดกับโรงรถตัวเก่าของเขานะคะ อย่างบางหลังจะเห็นชัดเลยว่าเราเทให้เยอะมาก
เทเพิ่มให้ฟรีเลยอันนี้ไม่เสียส่วนต่างค่ะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าเพื่อความสวยงามของการปิดตัวถังแซกด้วยนะคะ
ค่ะ แล้วก็ก๊อกสนามของเราก็มีให้สี่จุดรอบบ้านเลย
ค่ะ
แล้วแต่ลูกค้าว่าอยากจะไว้ตรงไหนบ้าง ช่างเราสามารถทำให้ได้เลยค่ะ
ใช่ค่ะ อย่างตัวปั๊มน้ำแทงน้ำลูกค้าซื้อมาเราก็ติดตั้งให้วางระบบให้เช่นกันนะคะ
อันนี้ก็เลือกลูกค้าเลือกที่จะวางปั๊มปั๊มน้ำตรงนี้
ค่ะ
แท้งตรงนี้ค่ะ ก็ทำแท่น อันนี้เรายังไม่ได้มาเก็บ
ขยะเคลียร์ใช่ค่ะ
ของขยะนะคะ
แต่ว่าทุกการปิดหน้างานเราจะมีการมาเคลียร์พื้นที่หน้างานให้อยู่แล้ว
ค่ะ วันนี้ก็น่าจะมาแล้ว
ค่ะ อย่างบางหลังเราอาจจะเคลียร์ก่อนถ่าย YouTube แต่บางหลังอาจจะไม่ทันนะคะ อาจจะมาเคลียร์หลังเราถ่าย YouTube ไปแล้วนะคะ ในเรื่องของการตกแต่งเนี่ย เราจะมีการตกแต่งเรื่องของบัวแล้วก็ไม้ฝาให้ แต่ว่าหลังบ้านเนี่ยเราจะไม่มีเรื่องของไม้ฝาให้นะคะ
ค่ะ
เพราะว่าอย่างข้างบ้านหน้าบ้านเราจะมีการตกแต่งไม้ฝาที่อยู่ใต้หน้าต่างให้นะคะ
งานฝ้าของเราก็จะเป็นฝ้าที่มีรูระบายตรงนี้นะคะลูกค้าสามารถเพิ่มเติมในเรื่องของมุ้งได้นะคะสามารถคุยกับช่างฝ้าได้เลยค่ะเป็นส่วนต่าง
ค่ะ ค่ะ ราคาก็ไม่แพง
ค่ะ ส่วนต่างเพิ่มเติม
เพราะว่าอย่างบางหลังอาจจะกลัวเรื่องของแมลงก็สามารถเพิ่มได้นะคะไม่แพงเลย
ค่ะ สี่พัน ห้าพันค่ะติดไปดีกว่านะคะ
อ่าใช่ค่ะ อีกอย่างส่วนต่างเราจะให้เคลียร์กับช่างฝ้าเลยจ่ายกับช่างฝ้าโดยตรงนะคะเรื่องละเอียดต่างๆก็คุยกับช่างฝ้าเช่นกันนะคะ
ค่ะ
อย่างตรงนี้ก็เป็นในส่วนของห้องน้ำเช่นเดียวกันนะคะ
ใช่อันนี้ก็คือเหมือนเทฟรีให้หมดเลยอะ
ใช่ค่ะ
<laughs>
เพราะว่าถ้าหักจากตรงนี้ไปก็เพิ่มทางด้านหน้าอีกแค่นิดเดียว
แค่ข้างหน้าอย่างเดียวเองเพราะตรงนี้เราเทให้ปิดให้หมดเลย
ใช่ ค่ะ ค่ะ อย่าง
เจ้าของบ้านก็จะตัดเป็นสี่เหลี่ยมเลยทีเดียว
ใช่ค่ะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับลูกค้าอยากจะเทเพิ่มเยอะหรือน้อย อันนี้ก็ได้เช่นกันนะคะ
และเรื่องบัวไม้ฝาการตกแต่งแล้วถุงปุ๋ยก็จะออกแบบให้
ใช่ค่ะ
ของเราก็จะสร้างเป็นกลุ่ม ก็จะมีน้องที่ดูแลงานต่างๆนะคะ อยู่ในกลุ่ม
ค่ะ
โฟร์แมนด้วยค่ะ มีอะไรก็คุยกันในกลุ่มนะคะ
ใช่ค่ะ อย่างการตกแต่งถ้าพี่ปุ๋ยส่งไปในกลุ่ม ถ้าลูกค้าอยากปรับเป็นตรงไหนก็แจ้งได้อีกทีหนึ่งนะคะ
ค่ะ
แต่ถ้าอันไหนที่ต้องเสียส่วนต่าง อันนี้เราก็ต้องขอแจ้งว่านอกเหนือจากแบบก็จะมีการเสียส่วนต่างขึ้นมานิดนึงนะคะอยากจะเปลี่ยนไม้ฝาเป็นหินทราย
ค่ะ
อันนี้ก็ได้ ก็จะมีส่วนต่าง แล้วก็จะมีการหักลบให้เช่นกันนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราไปสรุปราคาตัวบ้านกันไหมคะ
ไปเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาสรุปราคาตัวบ้านกันนะคะ
ค่ะ หลังนี้นะคะ ความกว้างอยู่ที่ เก้าเมตรห้าสิบ
ค่ะ
แล้วก็ลึกอยู่ที่ สิบสี่ เมตรเลยรวมงานต่อเติมข้างหลังบ้านนะคะ
ค่ะ ค่ะ ในส่วนของพื้นที่ใช้สอยทั้งหมดอยู่ที่เท่าไหร่คะ
พื้นที่ใช้สอยตัวบ้านอยู่ที่ เก้าสิบสองจุดเจ็ดห้าตารางเมตรนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ครัวไทยอีก ยี่สิบสามจุดเจ็ดห้า ตารางเมตร
ค่ะ
ก็คือเราเราแยกส่วนกันนะ อย่างตัวบ้านน่ะ
ค่ะ
ยกพื้นสูง เราคิดราคา ณ ปัจจุบันนี้นะคะ ตารางเมตรละ หมื่นหกพันซึ่งในอนาคตปีหน้าเพิ่มเลยนะคะ
ค่ะ อาจจะมีการเพิ่มค่ะ
อนาคตบอกเลยว่าเพิ่มแน่นอน เพราะว่าราคาวัสดุปรับขึ้นอีกแล้ว
ค่ะ อ่า ใช่
เอ๊ะ
ยิ่งเหล็กเหล็กแพง
ทำไมทองทองก็แพง และของวัสดุก่อสร้างคือแพงมาก
ใช่ค่ะ อย่างเหล็กก็คือขึ้นแทบจะทุกวันอยู่แล้วนะคะห้าสิบ
ค่ะ
สตางค์บาทหนึ่งเนี่ยคือขึ้นบ่อยมาก ตอนนี้หลังคาปาล์มก็ขึ้น
ใช่
เมื่อวานพี่ที่ เอสซี
ใช่
จี เพิ่งมาแจ้งมาว่าตอนนี้เริ่มมีการปรับราคาขึ้นอีกแล้ว
ใช่ ปีใหม่เนี่ยคือขึ้น ขึ้นอีกแล้ว
ใช่ค่ะ
ค่ะ ก็ราคาดีเท่ากับราคาทองเลยค่ะ วัสดุก่อสร้างค่ะ
ใช่ค่ะ
ก็ก็ตัวบ้านนะคะ ตอนนี้นะคะอยู่ที่ หมื่นหกพัน ต่อตารางเมตรนะคะ
ค่ะ
ส่วนครัวไทยนะคะ อยู่ที่ตารางเมตรละ หมื่นสี่พัน นะคะเราก็ลดให้ลูกค้านะคะ
ค่ะ
เพราะว่าเราก็เข้าใจเนาะลูกค้าก็หาเงิน
ค่ะ
หาเงินยากแต่กว่าจะได้บ้านสักหลังหนึ่งเนี่ยโอ้โห
ค่ะใช่ค่ะ
ขึ้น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 เอาอะค่ะ
ใช่ค่ะ ในพื้นที่ในใช้สอยทั้งหมดอยู่ที่เท่าไหร่คะ
อ่าพื้นที่ใช้สอยทั้งหมดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบหกจุดห้าสิบ ตารางเมตรนะคะ
ค่ะ
ราคารวมบ้านหลังนี้เบ็ดเสร็จเลยนะคะ อยู่ที่ หนึ่งล้านแปดแสนหนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทค่ะ
ใช่ค่ะ ถ้ารวมต่อเติมด้วยแล้วก็ประมาณไม่เกือบไม่ถึงสองล้าน แต่ก็แค่เกือบเกือบ
อันนี้รวมรวมพื้นที่ต่อเติมแล้วนะ
ค่ะ แต่เรื่องของการตกแต่ง
อ่าการตกแต่งแล้วก็อื่นๆค่ะก็อยู่ประมาณไม่ถึงไม่ถึงอ่าแสนกว่าบาทค่ะแสนแปดเมื่อกี้พี่คิดราคาแล้ว
ค่ะ ค่ะ แสนกว่าบาทเป็น ค่ะเป็นเสร็จแล้วก็มาหลังเนี้ยพร้อมอยู่คืออยู่ที่ประมาณสองล้านบาทนะคะ ถ้าคนไหนอยากได้แบบนี้นะคะแต่ว่าราคาของเราอ่ะจะรวมเสาเข็มแล้วก็เทพื้นรอบบ้านให้หนึ่งเมตรอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ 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 หนึ่งเมตรก็กว่าด้วยเพราะว่าเราตรง่ถังแทรกตรงบ่อซึมเราเทให้ลูกค้าฟรีอยู่แล้วนะคะ
ใช ค่ะ อย่างตัวเสาเข็มเนี่ยเราจะมีให้ตอนนี้เรามีให้สองอย่างคือเป็นเข็มตอกกับเข็มเจาะนะคะ
ค่ะ
ถ้าใครเป็นเข็มตอกนะที่แปดเมตรแต่ว่าขึ้นอยู่กับที่หน้างานอีกที
ใช่ค่ะ
ถ้าเกิดว่าตอกไม่ถึงแปดเมตรเนี่ยอันนี้ต้องขอให้ลูกค้ายอมรับนิดนึง เพราะว่าพื้นที่ดินแต่ละที่ไม่เหมือนกันนะคะ
ค่ะถ้าเกิดว่าเป็นเข็มเจาะเราก็จะให้อยู่ห้าเมตรค่ะ ก็ต้องดูพื้นที่อีกเหมือนกันค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ เพราะว่าอย่างเข็มทำให้ลูกค้าบางคนว่าทำไมถึงเป็นเข็มเจาะแล้วให้ได้แค่ห้าเมตรลูกค้าไม่ต้องกลัวนะคะ
ค่ะ
ถึงจะเป็นห้าเมตร แต่ว่าหน้าเข็มเราอ่ะใหญ่มาก เราให้ถึงหกเส้นเลยเหล็ก
อย่าง อย่างโซนเนี้ยที่มันตอกก็คือตอกไม่ลงเหมือนกันค่ะ
ค่ะ
ก็ได้แค่สี่เมตรนะคะเราก็เอาเข็มตอกมาตอก
เห็นไหมคะเราให้ ถึงเราจะให้แปดเมตร แต่ว่าถ้าลงแค่สี่เมตร เราก็ต้องได้แค่นี้ เพราะว่าอย่างตรงนี้เป็นดินเขาอาจจะแข็งนิดนึงนะคะ
ใช่ค่ะแล้วแต่พื้นที่อีกทีหนึ่งนะคะ
ใช่ค่ะ แต่ถ้าเป็นโซนใต้ขึ้นไปหน่อยเนี่ยอาจจะมีการเพิ่ม
อ่าสมุทรสาครนะคะ หรือนครนายกบางพื้นที่ค่ะ
ค่ะ
ก็จะมีอ่าตอกลงฉะเชิงเทราเนี่ยค่ะ ก็คือต้องแปดต่อแปดเลยเงี้ยค่ะก็
ค่ะเราอยู่ที่สิบหกเมตรเลย
ต้องต้องไปดูหน้างานอีกทีนึง
ใช่ค่ะ แต่ว่าเรื่องส่วนต่างของเสาเข็มลูกค้าไม่ต้องกังวลนะคะ อย่างโซนฉะเชิงเทราที่อย่างพี่ติ๊กบอกถ้ามีการเพิ่ม พี่ติ๊กอยากจะแนะนำว่าเพิ่มเถอะเพิ่มดีกว่า
ค่ะ ใช
แต่ถ้าลูกค้ากลัวว่างบจะบานปลายกลัวจะหมุนเงินไม่ทันเลยเงี้ยคุยกันได้
่
เราทยอยเบิกให้ได้นะคะ
ค่ะ
อาจจะแบ่งเฉลี่ยงวดสองงวดสามไปนะคะเพราะว่าเราอยากให้รากฐานแข็งแรงไว้ก่อนดีกว่านะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าพี่ติ๊กอะจะลงพื้นที่หน้างานเองอยู่แล้วนะคะพี่ติ๊กจะรู้แล้วก็จะแนะนำลูกค้าอย่างเซ็นสัญญาปักหมุดพี่ติ๊กก็จะลงเองเพราะว่าอยากจะไปดูเรื่องของตำแหน่งบ้านให้ลูกค้านะคะอยากให้หันออกถนนว่ามุมไหนสวยที่สุด
ใช่ ค่ะ อ่าต้องต้องให้สวยด้วย เวลาสร้างบ้านไปแล้วบ้านบิดบ้านเอียงบ้าน
ใช่ค่ะ
มันก็ไม่สวยอะค่ะ
ใช่ค่ะเพราะบางทีเนี่ยนะตอนที่เซ็นสัญญาตอนปักหมุดตอนเริ่มแรกอาจจะไม่เห็นไม่ชัดพอบ้านจะใกล้จะเสร็จน่ะเราจะเริ่มเห็นแล้วว่าอ่ามุมไหนสวยมุมไหนไม่สวยนะคะ
ค่ะ ใช่ จะ อย่างอย่างลูกค้าบางอันบางบางบางคนอาจจะดูไม่ค่อยไม่ค่อยถนัดอย่างอย่างเราปลูกมาหลายหลังแล้วอะค่ะ
ค่ะ
เราก็ต้องดูให้แบบบ้านมันแนวฉากแนวตรงอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ อ่าใช่ค่ะสร้างบ้านกับเราไม่ต้องห่วงแน่นอนนะคะสวยแน่นอนนะคะคนอื่นมองมาเนี่ยคือสะดุดตาแน่นอนนะคะถ้าลูกค้าท่านใดที่สนใจสร้างบ้านก็สามารถติดต่อพี่ติ๊กได้เลยเราจะทิ้งเบอร์โทรแล้วก็
ค่ะ
ไอ ดี ไลน์ไว้ให้นะคะ
ข้างล่าง
ขั้นตอนแรกของการสร้างบ้านเราจะผ่านพี่ติ๊กก่อนตลอดนะคะโทรมาหาพี่ติ๊กได้เลยเสียงผู้หญิงคนนี้สวยๆหวานๆคนนี้นะคะคุณจะได้บ้านที่สวยแล้วก็ราคาดีแน่นอนนะคะต่อให้ลูกค้าอยู่ต่างประเทศหรือต่างจังหวัดไม่มีเวลามาดูหน้างานก็สามารถไว้วางใจเราได้นะคะเพราะว่าเราจะมีการอัปเดตลงหน้างานในกลุ่มของลูกค้าให้ดูอยู่แล้วนะคะสำหรับวันนี้คงต้องขอฝากผลงานของอภิชาพาชมไว้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด
ค่ะ ใช่ค่ะ
subscribe ให้กับเราด้วยนะคะแล้วก็ฝากติดตามเพจเพจ Facebook นิดนึงเดี๋ยวเราจะขึ้นรูปมาให้เลยว่าของเรามีที่สองเพจนี้นะคะ
เฟซบุ๊กค่ะ ค่ะ
แล้วก็สำหรับวันนี้เราคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ